ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าโครงการ London Square Nine Elms ค่ะ เป็นโครงการที่ location ดีมาก ๆ ค่ะ เนี่ยโครงการอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังของกล้องนะคะ เดินไปนิดเดียวก็ถึงห้าง Battersea Power Station ค่ะ และขวามือตรงนี้ค่ะก็คือสถานทูตอเมริกานะคะ ซึ่งใกล้กับตัวโครงการ ดังนั้นเรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตัวอย่างนะคะโมเดลโครงการ Nine Elms จาก London Square ค่ะ เป็นโครงการที่สวยงามแล้วก็อยากจะแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านได้ลองมาสัมผัสแล้วก็รับทราบมากๆเลยนะคะ เพราะว่านอกจากตัว floor plan ที่สวยแล้วนะคะ location ก็ดีมากๆค่ะ อยู่ในย่าน Battersea นะคะ ใกล้กับห้าง Battersea Power Station รวมไปถึงอยู่ตรงกันข้ามกับสถานทูตอเมริกาเลยค่ะ ก็จะได้ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของไว้บรรยากาศรอบๆ ที่ค่อนข้างจะเงียบสงบแล้วก็น่าอยู่ค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะเป็นอาคารทั้งหมด ยี่สิบสาม ชั้นค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ยูนิตนะคะ ซึ่งจะมีทางเข้าอยู่ด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็มีบริการฝ่ายต้อนรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตัวโครงการนะคะจะเป็นลักษณะเป็นรูปเหลี่ยมๆค่ะ ดังนั้นแปลนห้องก็จะมีความหลากหลายนะคะ แล้วก็มีความแปลกตาทำให้การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนี่ยมีสีสันแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดู location ของโครงการนี้กันนะคะ นี่คือที่ตั้งของโครงการ Nine Elms นะคะ ซึ่งใช้เวลาเดินนะคะ ไปยังสถานี Nine Elms ค่ะ รถไฟฟ้าใต้ดินเพียงแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นนะคะ ใกล้กับสถานี Battersea Power Station แล้วก็ห้าง Battersea Power Station ค่ะ แล้วก็ยังใกล้กับสวนสาธารณะต่างๆนะคะ ติดกับแม่น้ำเทมส์ค่ะ ซึ่งลูกค้าที่เลือกวิวในฝั่งของทางทิศเหนือก็จะเห็นวิวของแม่น้ำเทมส์ แล้วก็รวมถึงสถานทูตอเมริกาตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นส่วนของบริเวณที่พักผ่อนอาศัยนะคะของลูกบ้านค่ะ ซึ่งสามารถเข้ามาใช้บริการนะคะ นั่งเล่น นั่งทำงานหรือว่าพบปะกับแขกที่มาเยี่ยมเยือนได้ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะคะ living area เนี่ยจะเชื่อมต่อกับห้องโถงสำหรับแผนกต้อนรับค่ะ ซึ่งให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ลูกบ้านยังสามารถใช้ Facility ของโครงการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องออกกำลังกายค่ะ Golf Simulator นะคะ ห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือ และก็สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอีกมากมายค่ะ พามาดูห้องตัวอย่างแบบ สอง ห้องนอนที่โครงการ Nine Elms ค่ะ สวยมากๆ อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตานะคะ เดี๋ยวมาดูที่ห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ห้องครัวนะคะ ซึ่งจุดเด่นของห้องนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อไปยังระเบียงได้ค่ะ ซึ่งถามว่าระเบียงตรงนี้นะคะ ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ในห้องเราค่ะ สามารถเดินออกไปได้นะคะ เชื่อมต่อกับฝั่งของห้องนอนที่สองได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนที่สองกันค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่าแปลนห้องจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ก็คือจะมีผนังด้านนี้ที่เอียงนะคะ ซึ่งอาจจะแปลกตาสำหรับลูกค้าชาวไทยไปสักหน่อยค่ะ แต่ว่าความจริงแล้วนะคะ ได้รับการออกแบบตกแต่งให้มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ รวมไปถึงสามารถวางตู้เสื้อผ้าได้นะคะ แล้วก็เดินออกไปยังระเบียงด้านนอกได้ ซึ่งข้อดีของระเบียงแบบนี้นะคะ ก็คือให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะว่าแม้ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ในห้องนอนนี้นะคะ แล้วก็เปิดผ้าม่านไว้ แต่ว่าก็ยังให้ความรู้สึกที่รู้สึกปลอดภัย เพราะว่าระเบียงด้านนอกก็เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของห้องเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ นี่ค่ะ มันก็ยังเป็นพื้นที่ของเราอยู่นะคะ ที่เชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่น ทำให้รู้สึกว่าเป็นส่วนตัวแล้วก็ปลอดภัยที่จะใช้ชีวิตอยู่ในห้องแล้วก็ที่พักอาศัยแห่งนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าบริเวณรอบๆสองฝั่งถนนนี้นะคะ ก็จะมีโครงการที่พักอาศัยจากหลายๆเจ้าที่สวยงาม แล้วก็จัดสรรอย่างเป็นระเบียบค่ะ ถนนหนทางสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็มีรถเมล์วิ่งผ่านหลายสายด้วยค่ะ ใช้เวลาเดินจากตัวโครงการ Nine Elms นะคะ เราจะไปที่นี่เลยค่ะ ห้าง Battersea Power Station นะคะ ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ค่ะ เดินเพียงไม่เกิน เจ็ด นาทีเท่านั้นก็จะถึงกับห้างดังกล่าวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไวบ์ดีมากจริงนะคะ แถวนี้ไปกันค่ะ ตอนนี้ปัดยืนอยู่ที่หน้าสถานี Battersea Power Station ค่ะ ซึ่งเป็นสถานีที่เดินมาจากโครงการนะคะ ใช้เวลาเพียงประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ เป็นสถานีที่ สอง จากสถานี Nine Elms นะคะ แล้วก็เป็น station ที่อยู่ด้านหน้าของห้าง Battersea Power Station ค่ะ ใกล้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นห้างที่ใหญ่แล้วก็สะดวกสบายที่สุดในย่านนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือภายในห้าง Battersea Power Station ค่ะ นอกจากเรื่องของสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะยังมีครบครันไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่ร้านขายยาและอื่นๆอีกมากมายค่ะทำให้ลูกบ้านที่พักอาศัยแถวนี้รวมไปถึงลูกบ้าน Nine Elms นะคะ สามารถมาใช้แล้วก็มาซื้อหาสิ่งของต่างๆได้ โดยไม่ต้องออกไปไหนไกลบ้านเลยค่ะ